อ่ะ โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครับอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับผมอยู่กับ MR Gun ZaRv นะครับผม ใครจะไปจำวะเรื่องของเขาไปโอเคครับ วันนี้ครับผมจะมาเป็นฆาตกรนะฮะเพื่อไม่การเสียเวลา ไปกันเลยครับปิ้ว เล่นเป็นเจสันนะครับผมไป เลือกด่านได้ด้วยเหรอเอ้ย เงียบครับ ขออย่างเดียวฮะอย่าแหลกฮะ อย่าค้างก็พอครับ อย่าค้างฮะอย่ามีใครหลุดนะไม่งั้นความมันไม่ได้ถึง โอเคอยู่กับป่าข้าวโพดครับผม มาถึงกูฟันได้ไงวะ เดินได้ยังวะเดินได้แล้วไป เฮ้ยเจสันใจเย็นเจ เอาครับมาถึงครับอันดับแรกครับไม่รอช้าเลยทีเดียวนะเหมือนเจสันจะบั๊กนะครับผม ไปกับดัก อ้าวกับดักกูมีแล้วนี่หว่า หลอนอะไรวะเนี่ย โอเค วางก่อนหนึ่งอัน ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยโดนประสบปัญหาคนโดดหน้าต่างมานะ โอเค เฮ้ย มีแบบวาง 3-4 อันพร้อมกันเลยได้ไหม ผมว่ามันต้องปั่นอยู่เครื่องนู้นนะจังหวะนี้ อ้าวเจอแล้ว เจอกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยทีเดียว อ้าวออกมาไหมอ่ะ ออกมาไหมเนาะ เตะไปดิ ไปไหนแม่สาวน้อยไม่พี่จำตูดซะดีๆ ได้ โอ้ยพี่หิว มีชั้นใต้ดินไหมวะไม่มีไม่เป็นไร ร้องไป ร้องได้ร้องไป เดี๋ยวเพื่อนต้องมาช่วยอยู่แล้วใช่ไหม เพื่อนต้องมาช่วยอยู่แล้ว เพื่อนมาช่วยได้วางก่อน ดิ้นไปน้องดิ้นไป ดูแววตาเธอสิช่างน่าดูยิ่งนัก ดิ้นไปน้องดิ้นไป พี่พังไม้เอาแต้มก่อนเด้อ มีใครจะมาช่วยไหม แล้วดูสภาพแล้วไม่น่ามีไปดีกว่า ไปดีกว่า เรียบร้อยไปหวาน หายก็ปัดไฟได้น้อง วาง ศพแรกหนึ่งเครื่องรู้สึกว่าไม่คุ้ม โอเค โอ้วิ่งกันเป็นแถวเลยแม่สาวน้อยเสื้อแดงนั่นน่ะไปไหนอะน้อง หลบหลังยางเหรอหลบหลังยางเหรอหลบหลังยางเหรอใครสั่งให้หลบ เนียนนะเหรอสายปั่นนะน้องน้องน้องไปไหนสายรถเหรอ เอ้ยหน้าต่างพี่มีนะ อ่ะ โดดไปไหนโดดไปไหนมึง ไปไหน ทางมันตันนะบางทีอ่ะ อ้าวได้ อ้าว มันจะได้สักกี่น้ำวะน้อง สายยางเหรอ สายยางเหรออ้าวโดนกับดักสิน้อง แป๊บ ไม่ต้องร้อง ต้องร้องตายทุกคนไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องจะดิ้นทำไมล่ะ ดิ้นเอาได้อะไรฮะดิ้นเอาได้อะไร ไม่ต้องดิ้น แหมดิ้นทำไมกัน ดิ้นทำไม เดี๋ยวเพื่อนต้องมาช่วยอยู่แล้วแหมดับนี้ โด มา แม่ มา ตีไม้รอกัน โอ้เดี๋ยวเพื่อนต้องมาช่วยอยู่แล้ว 100% จีเสร็จสักใคร วางก่อน โอ้ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอโอ้ตายแล้ว อะไรวะอะไรมันอยู่แถวนี้นะ มันมีอะไรไหมนะ อ้าว ทำไมพี่ยังโง่อ่ะ น่าตาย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 พี่ตายแล้วตายแล้วพี่ ฮะ ไปไปพี่ไป ไป แหม ไม่ต่อแล้วเนาะไป ไม่ได้ว่าอีกตัวไปไหน ปั่นกันนัก เย่ คนนึงไม่คิดจะปั่นกันเลยหรือ แม่สาวน้อย เรื่องนู้นหรือเปล่านะ แม่โอ้ย อ้าว ลูกนี้วนเหรอลูกนี้วนเหรอได้แล้วพี่จัดให้ลูกนี้กรน ลูกนี้กรนนะลูกนี้กรน อ้าวไปไหนอ่ะ อ้าวคิดจะเล่นสายรถกับพี่อ่ะน้องพลาดแล้ว นะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ตะขออยู่ไม่ใกล้ไปไปไปหวานไป ไป รักเพื่อนห่วงชีวิต ไป ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย โอ้โหร้องสะโหยหวนเลย อ้าวเจออ้าวยังไง ไปไหนล่ะพี่ฮะ ฮะ ไปไหนอะพี่ฮะ ปักอย่าไปดัก ไปไปไปน้องไปหวานไปหาตะขอก่อนไม่ต้องดินไม่ต้องดินไม่ต้องดินน้อง โอ้จะดิ้นทำไมวะ เรียบร้อย ดูแววตาเธอสิ ฉันรู้นะว่าเธออยากรอดอ่ะ ไม่รอดหรอกไป ไปไม้ไอหวัง เรียบร้อย บอกแล้วไม่มีรอด ไปเก็บหมด ค้างแล้วค้างแล้ว ชนะ มาเมียมาปุ๊บค้างปั๊บเลย
โนจ้ะ
เดี๋ยว โอเคครับ
พี่มองตั้งนานแล้วหนู
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมครับงั้นฝากไว้แค่นี้ครับผม อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ Yeah.